ช่วงเช้าก่อนเที่ยงนะครับมาแล้วครับนกเจ้าถิ่น วันนี้พาเจ้าอังคราชนะครับ เจ้าอังคราช ออกต่อ สายไฟนะครับ นกเจ้าถิ่นอยู่สายไฟฟ้าแรงสูงอยู่ตัวหนึ่งครับข้างบนนะครับ อยู่ข้างล่างตัวหนึ่งครับ ใต้พะเนียดนะครับ ห่างประมาณ สี่เส้นครับสี่เส้นเสาไฟฟ้าครับ อังคราชอยู่ข้างบนนะครับ เอาละครับ ตัวนี้มาดูนะครับ ขึ้นอยู่ในสายระดับเดียวกันครับ ตัวอีกอ้าวอีกตัวหนึ่งลงข้างล่างนะครับ อ้าว มาต่อตีพวกเดียวกันอีกละ ยุ่งแล้วครับ สองตัวนะครับมาสองตัวครับอยู่ข้างล่างครับ ห่างเกินไปนะครับอยู่ห่างเกินไป <coughs> แบบนี้จะตีพวกเดียวนะครับ เส้นข้างล่างครับ ห่างเกินไปนะครับมาคลาดอยู่ข้างบนครับอยู่ สูงเกินไปนะครับ นกเจ้าถิ่นสองตัวนะครับ กำลังจะตีกันนะครับ อีกตัวกระโดดขึ้นข้างบนครับ คลาดอยู่ข้างบนเกินไปครับห่างเกินไปนะครับ โอ้ย ห่างเกินไปครับ แบบนี้มีสิทธิ์ตีพวกเดียวกันนะครับ เอาละ จะตีกันไหมครับโดดไปโดดมาเอา ข้างล่างครับข้างล่างครับสองตัวครับ มันจะตีพวกเดียวนะครับ ลาดอยู่ข้างบนครับ ตีกันไหมพวกเดียวกันนะ ตีกันนกเจ้าถิ่นสองตัวครับจะตีกันไหมเอาเอาเอา เอาโดดไปโดดมาครับจะตีกันไหม ยุ่งนะครับแบบนี้เอาอีกตัวกระโดดขึ้นไป ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ลาดอยู่ข้างบนนะครับ นกอะไรยุ่งนะครับ นกนางแอ่นก็ยุ่งครับมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเจ้าอังคลานะครับ เอา เจ้าที่จะตีกันแล้ว เอา เส้นข้างล่างนะครับเจ้าถิ่นจะตีกันแล้ว ครับข้างล่างครับจะตีกันครับ นกนางแอ่นก็ยุ่งนะครับขางทินหวงทิน เอา ข้างล่างครับห่าง เยอะครับ จะมาตีกันนะฮะ เจ้าถิ่นจะตีกันเองครับ แย่งถิ่นกันนะครับนกเจ้าถิ่น โอ้ย นกนางแอ่นก็ยุ่งครับ ไม่น่าพันเนียดเสร็จแล้วมีปัญหาครับ ขึ้นไหม ลาดดึงอยู่ข้างบนครับจะขึ้นไหม นางแอ่นก็ยุ่งนะครับ ฐานพะเนียดด้วยนางแอ่น โอ้ยจับก่อนด้วย ดีนะตัวมันเบาครับ ตัวมันเบานางแอ่น บินไปละอีกตัวคือเหลืออีกตัวนะครับ เจ้าถิ่นอยู่ข้างล่างยังไม่ตีนะครับ จะขึ้นหาไหม จะขึ้นหานก ออกขลาดไหม คู่เสียพวกเดียวนะครับ แต่ยังไม่ตีกันไม่เสียแรงนะครับ เจ้าถิ่นอยู่ข้างล่างครับสองตัวครับ เดินแยกจากกันอยู่ครับนกเจ้าถิ่น ไม่ อีกตัวอยู่ใต้ครับ อีกตัวอยู่ใต้อีกตัวอยู่ห่างครับ กระดาษเรียกอยู่นะครับ ตอนนั้นมีสิทธิ์ขึ้นครับขึ้นไปอีก ขั้นหนึ่งครับขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ขึ้นไปกระโดดขึ้นไป จะขึ้นสูงไหม ยังมองหาที่ขึ้นอยู่นะครับ อ้าวขึ้นไปอีกแค่เส้นหนึ่งครับ ขึ้นไปอีกเส้นหนึ่งอ้าว ขึ้นไปอีกเส้นนะครับใกล้เข้ามานิดนึงแล้วครับ ใกล้เข้ามานิดนึงแล้ว ขึ้นไหม เรียกขึ้นเรียกขึ้นดึงขึ้นมา ตัวนี้อยู่ห่างนะครับ เส้นทิศใต้นะครับ นกนางแอ่นก็ยุ่งป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเหมือนกัน อีกตัวอยู่ใต้ก็มองหาที่ขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นไหม จะขึ้นหรือเปล่า มาดูกันครับลุ้นกันครับ ก่อนเที่ยงนะครับ ผ่านไปนานแล้วครับ อีกตัวยังเรามองหาที่ขึ้นอยู่นะครับอ้าวขึ้นไปอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยนกนางแอ่น ยุ่งแล้วครับ ก็ขยับขึ้นอีกนิดนะครับ นางแอ่นก็ยุ่งนะครับ ห่างสามเส้นครับห่างสามเส้น มองหาที่ขึ้นอยู่ครับ นางแอ่นบินไปละยุ่งครับนางแอ่น ตอนนี้เหลืออยู่ตัวครับ บินเข้ามาต้น หูกวางนี่ตัวหนึ่งครับมาหาตัวเมียมั้ง เหลืออีกตัวนะครับยืนอยู่ใต้พะเนียดนะครับ เส้นใต้ห่างประมาณสามเส้นนะครับ เถียงอยู่ครับเถียง ขยับขึ้นอีกนิดนึงปึ๊บเอาแล้วครับ ขยับขึ้นอีกนิดนึงครับ ใกล้มาอีกนิดนะครับขยับเข้าอีก ขึ้นไปขึ้นไป มองหาที่ขึ้นอยู่นะครับ กระดึงมา กระดึงเข้ามาครับ อ้าวน้องแอนมาอีกแล้ว น้องแอนจอมยุ่งครับมาอีกแล้ว เสียงกลางๆครับนกเจ้าถิ่น แต่ไม่รู้ว่ากี่กุกนะครับ เสียงกลางนะครับ นกกระก็เดินปุนเปี้ยนปุนเปี้ยนครับลีลาครับ นกเจ้าถิ่นเสียงกลางนะครับแต่ไม่รู้ว่ากี่กุกนะครับ ยังลุ้นอยู่ครับยังลุ้นอยู่นะครับ เสียงกลางครับ เสียงเพราะอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ากี่กุกนะครับอ่ะขยับขึ้นมา ขยับขึ้นขยับขึ้น คนละทิศครับ อยู่คนละฟากกับเสาไฟฟ้านะครับ อยู่คนละฟากกันนะครับ มองหาที่ขึ้นครับ มองหาที่ขึ้นครับ มีคนมานะครับ มีคนมา นกเจ้าถิ่นอยู่เส้นล่างอยู่ครับ นี่ตัวนี้ออกมาครับ ออกมาจากต้นหูกวางนะครับ นี่ครับ บินออกมา กลัวคนนะครับ อีกตัวอยู่เส้นใต้ครับ เส้นใต้พะเนียดครับ ยืนนิ่งเฝ้าอยู่นะครับ สู้จริงหรือเปล่าลุ้นกันนะครับ สู้จริงหรือเปล่าไม่รู้ครับ รอลุ้นกันครับ อ่ายืน ยืนนิ่งเฉยเลย นกเจ้าถิ่นครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นนะครับ อ๋อ คนมาครับ ไปเสร็จแล้วครับ